สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับระบบขนนกกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ใครที่ตามเกม ragnarok Origin นะครับสามารถรับชมคลิปของเกมนี้ผ่าน playlist ragnarok origin ได้นะครับอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของระบบขนนกเนี่ยนะครับ
เจ้าถามว่าทำไมข้าถึงเปลี่ยนชุดตัวเองทุกวันงั้นเหรอ
มันปลดล็อกตอน เลเวลสี่สิบห้านะครับ
ความเท่อยู่แล้ว
มันจะต้องทำ quest ก่อนนะ พอทำ quest เนี่ย quest ง่ายๆเลยนะครับแค่คุยคุยคุยเดินเฉยๆนะครับมันก็จะปลดล็อกครับระบบ Valkyrie Feather นะครับผมก็อ่ะเลเวลสี่สิบห้านะครับ เรามาพูดกันถึงอ่าระดับขนนกกันก่อนละกันนะครับผม ก็นะครับระดับขนนกเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สามระดับด้วยกันนะฮะ มันก็จะมีอ่าพื้นฟ้านะระดับต่ำนะครับ แล้วก็พื้นม่วงนะฮะระดับกลางนะครับแล้วก็ระดับสูงนะจะเป็นพื้นหลังสีทองนะนะครับผม ในส่วนของอ่าชนิดนะครับชนิดตัวขนนกเนาะ มันจะมีสีแดงนะครับผมสีดำแล้วก็สีขาวนะครับสีแดงเนี่ยนะครับมันจะเน้นไปทางด้านอ่าสายโจมตีทำ damage เป็น เอ ที เค เนาะ แล้วก็สีดำเนี่ยนะครับจะเน้นไปทางด้านป้องกันนะครับแบบนี้นะครับ ในทางด้านป้องกันนะครับผมแล้วก็สีขาวเนี่ยนะครับมันจะเป็นผสมนะ ก็มีทั้งโจมตีและป้องกันนะครับ ช่องทางซ้ายมือเนี่ยนะครับสังเกตเลยมันจะมีรูปดาบนะครับทางด้านขวามือนะเห็นไหมครับ ช่องหนึ่งช่องสามช่องห้าไล่ไปเรื่อยเห็นไหมครับ มันจะสลับกันนะ ไอ้เลขคี่เนี่ยจะเป็นดาบนะครับเลขคู่เนี่ยจะเป็นโล่นะครับผม อันนี้หมายถึงอะไรครับอันนี้ก็หมายถึงอ่าเราสามารถที่จะใส่ขนนกสีแดงนะครับที่เป็นอ่า เอ ที เค สาย damage นะครับอยู่ในช่องที่หนึ่ง สาม ห้าไปเรื่อยนะครับเป็นเลขคี่นะส่วน ช่องที่สองครับที่เป็นโล่เนี่ยเราจะใส่ขนนกสีดำและสีขาวนะครับ เอาเป็นสีดำก่อนแล้วกันเป็น base นะครับสอง สี่ หกไปเรื่อยนะครับส่วนขนนกสีขาวเนี่ยเราจะใส่ช่องไหนก็ได้นะครับผมก็อิสระเพราะมันเป็นแบบผสมเนาะอ่านี่คือวิธีการใส่นะครับผมในส่วนของการอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดก็ไม่ยากนะครับ เดิมทีเนี่ยนะครับขนนกที่เราได้มาเนี่ยมันจะเขียนว่า tier หนึ่งเห็นปะทั้งหลังนะครับผม เราสามารถกดอัพขั้นได้นะครับผมตรงนี้นะครับ ในการกดอัพขั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องมีไอตัวขนนกซ้ำๆกันนะครับ หลายๆชิ้นนะครับมันก็ใช้ขนนกแล้วก็ Eden Coin นะครับในการอัพนะครับ ก็สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ tier ห้านะ อันนี้คือวิธีการอัปเกรดนะครับตัวขนนกเนาะ ให้มันพลังสูงขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับวิธีการสวมใส่เนี่ยนะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยเราจะเห็นมันจะเขียนว่า set attribute นั่นคือ อ่าพลังที่เราได้รับเนาะระบบมันจะบอกเลยว่าพลัง ที่เราได้รับเนี่ยเท่าไหร่นะครับ โดยมันจะอยู่ในช่อง set attribute นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่านะฮะเนี่ยอย่างอย่างในคลิปเลยแล้วกัน ก็เราใส่ม่วงนะครับ ม่วงหนึ่งฟ้าสองอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้ใส่แบบนี้หรอก เพราะว่าขนนก มันมีไม่ครบเนาะ อย่างเงี้ยมันก็จะบอกเลยว่าคุณได้ physical attack นะครับ กับ magical attack อยู่ สอง หน่วยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่สีทอง หนึ่ง ชิ้นนะฮะ นะครับผมสีม่วง สาม นะครับ แล้วเป็น tier ห้าทั้งหมดนะครับ คุณจะได้อ่า stat เนี่ยที่เป็นอ่า physical attack กับ magical attack อยู่ที่ สิบเจ็ด หน่วย แล้วก็อ่าได้ stat โบนัสเนี่ยเป็นอ่า all stat เนี่ยจะอยู่ที่อ่าอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ตรงส่วนนี้นะครับผม โอเคนะฮะ ก็ไปลองใส่กันดูนะครับ ก็พื้นหลังเนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับ อยากจะให้ใส่นะครับ สีม่วงและสีทองนะ ในส่วนของอาวิธีหาขนนกเนี่ยนะครับ มีอยู่ด้วยกัน สี่ วิธีเนาะ เรามาเริ่มที่วิธีที่ หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะฮะ วิธีที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ หาจากร้าน อาร์ โอ Shop นะครับผม อ่า อาร์ โอ Shop เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ร้านนะครับ เรามาเริ่มกันที่ร้านนี้ก่อนแล้วกัน เป็นร้าน Berry Shop ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีขนนกขายนะครับผม นี่ครับ เป็น เอ ที เค นะครับ Time Tear นะครับ Space Tear เห็นไหมฮะสองชิ้นนะครับ ราคาเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ชิ้นละ หกสิบ นะครับผม ใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยนะครับ มันจะซื้อได้อ่ายี่สิบ นะครับผม stat ก็ได้ตามนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นพวกอ่า พี วี Damage Bonus นะครับ Physical Attack M Attack นะครับ Ignore Def Ignore M Def นะครับผม อันนี้นะ อีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันครับ เป็น Space Tear นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าขนนกสีดำด้วยนะครับ ที่เป็นอ่า Natural Tear กับ Holy Tear นะครับผม ก็ราคาเท่ากันนะจะเป็นนี้จะเป็นสายป้องกันนะครับ นี่จะเป็นสายป้องกันนะ ก็ได้ทั้งอ่า P พี วี อี Damage Reduction นะครับ แล้วก็อ่า Physical Def Magical Def แล้วก็เลือดนะครับผม นี่ก็เหมือนกันนะ ส่วนไอ้สีขาวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอ่า ขนนกที่มี stat ผสมกันนะครับ ก็คือมีทั้งโจมตีและป้องกันนะครับ อยู่ในขนนกเดียวกันนะครับ แล้วก็ใส่ช่องไหนก็ได้ด้วยนะครับ อ่าราคาจะสูงหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มันจะซื้อได้สัปดาห์ละ ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็มี buy tier ด้วยนะครับผม อ่ะ stat ก็ตามที่เราเห็นเลยนะครับผม อันนี้จะเน้นไปทางด้าน พี วี พี damage นะครับ อันนี้เป็น P อันนี้ก็เป็น พี วี พี นะครับ สังเกตนะ ถ้า พี วี อี จะไว้ตี monster พวกไหนนะ ถ้า พี วี พี จะไว้ไว้ตีกิลตีคนนะครับผม อันนี้คือส่วนแรกที่เราจะต้องหาซื้อได้จากร้านตรงนี้นะครับ นี่ส่วนที่หนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับ ส่วนที่สองใน อาร์ โอ Shop เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ร้าน Diamond นะ นี่ครับผม ก็ร้าน Diamond Shop นะครับ จะมีขนนกนะครับ สีแดงและสีดำนะครับผม ขายนะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นอ่า Polar Day Tear นะครับ กับ Eternal Night Tear นะครับผม ราคาอยู่ที่ สามสิบ นะครับ เพชรฟ้านะครับผม ในหนึ่งสัปดาห์ซื้อได้ สามสิบ ชิ้นนะครับผม stat ก็ได้ตามนี้เลย จะเป็นพวกอ่า Ignore Def Ignore M Def นะครับ พี วี Damage Bonus อะไรประมาณนี้นะ สีดำเนี่ยจะเน้นทางด้านป้องกันนะครับ เป็น Physical Def M Def อะไรประมาณนี้นะ ก็หาซื้อได้จากตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับ อย่างที่สองนะ วิธีที่สองเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในกิลนะครับ Vendor Machine นะ
จากนั้นก็ไปที่ตรงคะแนนนะครับ เราสามารถมาดูได้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงกิลนะฮะ Vending Machine นะครับ มันจะมีแพ็คอยู่นี่ครับ มันจะเป็น Day and Night นะครับ Series Feather Selection Box นะครับผม ตรงนี้นะครับ มันใช้ สามร้อย แต้มนะฮะในการแลกนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะแลกได้ ยี่สิบ กล่องนะฮะ ซึ่งในนี้มันก็จะมีไอเทมอยู่นะฮะ นี่ครับ มันก็จะมีอ่า Polar Day Tear นะครับ Eternal Night Tear นะครับผมให้เราเลือกได้นะครับ เนี่ยเราสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดของไอเทมได้นะครับ เป็นขนแดงกับขนดำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม เอ ที เค ขนดำจะเป็นเพิ่ม Def นะ อ่ะ ก็มาแลกตรงนี้ได้อีกหนึ่งวิธีนะครับผม
วิธีสามเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการย่อยนะครับ ก็คือเราเอาขนนกที่เราไม่ได้ใช้ที่มันซ้ำๆอ่ะนะครับ มาทำการย่อยเนาะ ให้เรากดมาที่นี่ครับ ตกแต่ง feather นะครับ พอเข้ามาหน้าต่างนี้ครับ มันจะให้เราเลือกขนนกที่เราจะทำการ อ่า เขาเรียกว่า จะทำการสลายขนนกอะครับ ให้เรากดเลือกนะฮะ เลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือจะเลือกแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ เนี้ยมันก็จะได้เป็น เป็นอะไรวะ status down feather มา เป็นขนสีขาวเนาะ ไอ้ซึ่งขนสีขาวตรงเนี้ยเนี่ย มันเอาไว้ใช้ในการรวมเศษนะครับ แล้วก็แลกเป็น อ่า ตัว ขนนกที่เราต้องการได้อีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ที่เราสามารถที่จะหาขนนกได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ครับ ให้เราเข้ามาที่กระเป๋านะ แล้วกดไปที่ตัวขนนกนะ แล้วกดไปแลกเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมันจะพาเราไปหา เอ็น พี ซี ที่แลกเปลี่ยน ขนนกได้นะครับ มันจะอยู่ตามเมืองต่างๆนี่แหละนะครับ นี่ครับ เป็น อ่า Feather Shop นะครับผม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมี อ่า ขนนกทุกสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค นะครับ Def หรือแบบผสมนะครับ สีแดง สีดำ สีขาวนะ มีทั้งพื้นฟ้านะครับ พื้นม่วงนะฮะ พื้นทองด้วย มีครบเลยนะครับ ในส่วนของพื้นฟ้าเนี่ย จะอยู่ที่ สิบ นะ เห็นไหมครับ พื้นม่วงเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็พื้นสีทองเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ นะครับผม แล้วก็จะมีสีทองแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะใช้ผลพิเศษนะครับผม เป็น Space Time Down นะครับ
อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ในอีเวนต์ต่างๆเนี่ยในกิจกรรมของเกมนี่แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรมต่างๆ มันก็จะมีในส่วนของอ่าขนนกเศษต่างๆให้เรานะ อ่ะโอเคนะผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ